สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์นะคะ อันนี้ตี๋มายด์ก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้ รสชาติอร่อยนะคะทุกคน ไม่เค็มมาก พอดีนะคะ พอดีสำหรับฝรั่งเนาะ แล้วก็สองถาดหนึ่งกับอีกหม้อหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณเยอะอยู่นะคะ อันนี้เยอะนะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็น เดี๋ยวเราก็จะมาห่อนะคะทุกคน เราจะมาห่อ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่า โกงๆเก้งๆยังไง ตี๋มายด์ก็ขอประทานอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่สูตรนะคะทุกคน สูตรใครสูตรมันเนาะ ตี๋มายด์ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยละค่ะ เขาก็มีคนถามมาว่า แผ่นปอเปี๊ยะนี่ ห่อแผ่นปอเปี๊ยะแบบไหนคะ นี่เลยค่ะทุกคน แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ จะเป็นแช่แข็ง ตี๋มายด์ใช้ยี่ห้อนี้นะคะทุกคน คือมันดีมากนะคะ มันเลิศมากเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ ห่อหนึ่งมันจะมี 40 แผ่นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ใช้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็แป้งเขาเนี่ย มันจะเหนียวแล้วก็มันไม่แตกง่ายนะคะทุกคน ตี๋มายด์เอาออกมาสี่ถุงนะคะ มันมีห้าถุงก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า แล้วก็แป้งมันนะคะทุกคน แป้งมันที่จะชุบแป้งทอดอะ ก็หวังว่ามันคงจะพอสำหรับพรุ่งนี้นะคะทุกคน ก็มีลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้นะคะทุกคน เพราะว่าเครื่องเราฝากเข้าไปซื้อแล้วมันได้แค่นั้นนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์ด้วยเด้อทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ยังไงก็ผิดพลาดประการใด ตี๋มายด์ก็ขอประทานโทษ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าลงคลิปบ่อย ไลฟ์สดบ่อยยังไง ถ้าใครรำคาญหรือยังไงก็ตี๋มายด์ขอโทษมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ เราก็เอาหน้าตาไส้ปอเปี๊ยะมาให้ดู แล้วก็แผ่นมันนะคะทุกคน ประมาณนี้ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตี๋มายด์ก็โอเคนะคะ เราเข้าไปดูเข้าครัวกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตี๋มายด์ทำอะไร อันนี้วุ้นเส้นมันเหลือนะคะ ตี๋มายด์ก็เลยจะผัดวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูหน้าตาตอนผัดกันเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ หิวข้าวก็เลยจะทำข้าวกินก่อนนะคะ อันนี้มันก็จะบ่าย 3 แล้ว ตี๋มายด์ยังไม่ทานข้าวนะคะทุกคน ยังไงตี๋มายด์ก็ขอทานข้าวก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ถามว่าผัดอะไร อันนี้ก็จะผัด อันนี้ตี๋มายด์ก็จะผัด เขาเรียกว่า เดี๋ยวนะคะ ขอประทานอภัยนะทุกคนเนาะ ตี๋มายด์ก็จะผัดวุ้นเส้นมันเหลือนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่เบคอนแล้วก็ใส่ไข่นะคะ นี่ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ผัดเผื่อตี๋น้อยด้วยนะคะทุกคน โอเคเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ไอ้เบคอนเนี่ยมันกรอบๆนิดนึงนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไอ้นั่นกันเนาะ มากินข้าวกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้หน้าตามันนะคะทุกคน <laughs> ก็จะให้มันครบ 4 ชั่วโมงนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะครบหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ฝากนะคะ ช่องตี๋มายด์นอร์เวย์นะคะ ในอ้อมแขนอ้อมกอดทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงก็มีอะไรผิดพลาดก็อย่าถืออย่าสากันเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะ <laughs> นี่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เบคอนมันอันนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนกินนะคะทุกคน โอเคเนาะ นะคะ ไปดูบรรยากาศสวยๆกันเลยค่ะ ไปดูดอกไม้สวยๆ วิวสวยๆกันต่อเลยนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ไปค่ะ